แคทก็จะใส่เต็มที่เลยนะคะหนึ่งขวดต่อครั้งนะจ๊ะเพราะว่าแคทมีเยอะไง <laughs> พอมีเยอะเราก็ไม่กลัวเปลืองนะจ๊ะใส่เท่าไหร่ก็ได้ยิ่งใส่เยอะยิ่งช่วยให้การย่อยของกองปุ๋ยหมักของเรานั้น ไวยิ่งขึ้นนะคะ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปูในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแคทจากช่อง koonkat Life นะคะสายสวนอารมณ์ดีนะคะเย็นวันนี้แคทต้องไปหมักปุ๋ยอีกหนึ่งกองนะจ๊ะเป็นปุ๋ยพืชสดนะคะที่แคทได้จากขี้หนูแกสบี้ของแคทในแต่ละวันแคทก็จะมากองสุมในคอกที่แคทเตรียมไว้หมักนะคะวันนี้ก็ถือโอกาสจะมาหมักให้ทุกคนได้ดูอีกหนึ่งวิธีนะคะว่าแคทหมักอย่างไรนะคะในคอกอิฐคอกปูนที่แคทเตรียมไว้นะจ๊ะเดี๋ยวไปดูวิธีการหมักปุ๋ยหมักอีกกองของแคทกันเลยนะจ๊ะว่ากองนี้แคทจะหมักอย่างไรนะคะกับการหมักปุ๋ยพืชสดจากขี้หนูแกสบี้ที่แคทได้ในแต่ละวันนั่นเองจ้ะไปดูกันเลยค่ะก่อนจะไปหมักนะคะแคทจะมาเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรไข่ปลาทะเลนะคะ ตอนนี้สูตรไข่ปลาทะเลของแคทมันจะอมเขียวแล้วนะคะก่อนหน้านี้มันจะเป็นแดงน้ำตาลนะจ๊ะ นี่นะ ที่ลอยฟ่องอยู่ด้านบนนี้เป็นไข่ปลานะคะมันจะมีความมันเป็นโปรตีนไข่ปลาที่แคทได้มาจากปลาทะเลที่แคทคัดเอาเฉพาะไข่นะคะมาทำหัวเชื้อจุลินทรีย์สูตรนี้นะแล้วก็มีบางส่วนที่แคทแบ่งไปใช้บ้างแล้วแล้วขวดนี้แคทก็จะนำไปหมักกองปุ๋ยของแคทในวันนี้นะจ๊ะ นี่พอเขย่าแล้วก็เทเตรียมไว้เลยค่ะ เราจะผสมเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ยิ่งเข้มข้นเขาก็จะยิ่งช่วยย่อยกองปุ๋ยของเราได้ดีนะจ๊ะ ในแต่ละครั้งการเพิ่มจุลินทรีย์ของแคทแคทก็จะใส่เต็มที่เลยนะคะหนึ่งขวดต่อครั้งนะจ๊ะเพราะว่าแคทมีเยอะไง <laughs> พอมีเยอะเราก็ไม่กลัวเปลืองนะจ๊ะใส่เท่าไหร่ก็ได้ยิ่งใส่เยอะยิ่งช่วยให้การย่อยของกองปุ๋ยหมักของเรานั้น ไวยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้ไปดูกองปุ๋ยของแคทกันนะจ๊ะด้านหน้าของทุกคนเป็นกองปุ๋ยนะคะที่แคทกลบดินทับไปเมื่อสักครู่นี้เองเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเออ เอามาให้ทุกคนได้ดูก็ดีเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะนี่คือเศษขี้หนูนะคะหนูแกสบี้นี่เห็นไหมคะ แคทก็กองไว้ข้างล่างนี้จน จะล้นขอบบ่อดินของแคทแล้วนะคะ ปุ๋ยเศษหญ้าที่แคทได้จากการกินของหนูแกชบี้ของแคทในแต่ละวันนั้นมันมีหญ้าหลายชนิดรวมกันนะจ๊ะ มีหญ้าขน หญ้าทิโมธีหญ้าอัลฟาฟานะคะ แล้วก็มีเป็นอาหารเม็ดนะคะ ที่แคทให้หนูกินดังนั้นกองปุ๋ยกองนี้จะมีสารอาหารจากหญ้าที่ได้หลากหลายชนิดมากๆเลย รวมถึงอาหารเม็ดของหนูด้วยก็จะอยู่ในกองปุ๋ยกองนี้นะคะ ที่เป็นเศษก้อนดินนี้ก็คือแคทได้มาจากดินหมักเป็นการล่อนเอาดินหมักของแคทนะคะ แล้วแคทก็เอาเศษที่ล่อนแล้วมากลบทับบนกองหญ้านี้นะ นี่เป็นดินหมักที่แคทต้องล่อนเอาเศษใหญ่ๆเขาออกมา เมื่อร่อนแล้วเราก็จะได้ดินละเอียดแบบนี้ พอได้ก้อนหยาบๆแคทก็จะเอามากลบทับโรยทับกองปุ๋ยเศษหญ้าของแคทนะจ๊ะ เมื่อกลบทับแบบนี้เสร็จแล้วนะจ๊ะ เราก็ ลดด้วยน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่แคทผสมเมื่อสักครู่นี้นะ เดี๋ยวแคทก็จะตักน้ำจุลินทรีย์ที่ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ มาลดกองปุ๋ยหมักกองนี้ของแคทกันก่อนเลยจ้ะ ตอนนี้แคทก็รดจุลินทรีย์เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ต้องหาอะไรมาคุมปิดไว้นะจ๊ะ เพื่อกันความชุ่มชื้นไม่ให้ระเหยออกจากกองปุ๋ยของเรานะคะ เหตุที่แคทต้องเอาดินมากลบเศษหญ้านะคะ เพื่อที่แคทจะได้ควบคุมความชุ่มชื้นนะคะ ที่อยู่ในกองปุ๋ยหมักของแคทได้ดี เนื่องจากดินนั้นเขาสามารถอุ้มน้ำได้ แล้วก็เก็บความชุ่มชื้นได้ดี ตัวจุลินทรีย์ก็จะอาศัยอยู่ในดินหมักของแคทแล้วก็ไปเร่งการย่อยเศษอินทรีย์วัตถุ ซึ่งเราได้จากเศษหญ้านะคะที่เหลือกินจากน้องหนูแกชบี้ทั้งขี้หนูเศษหญ้าที่เหลือกินต่างๆนานานะคะ จุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในดินหมักของแคทนั้น เมื่อเจอความชุ่มชื้นเขาก็จะย่อยสลายอินทรีย์วัตถุได้ดี ก็จะเร่งการย่อยปุ๋ยหมักกองนี้นะคะ ให้ย่อยไวที่สุด เราก็จะสามารถนำปุ๋ยกองนี้ไปผสมดินปลูก เราก็จะได้ปุ๋ยหมักดีๆ อีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่มีธาตุไนโตรเจนค่อนข้างสูง เนื่องจากมันเป็นเศษหญ้าเศษขี้หนูนะคะ เทียบเท่ากับขี้วัวเลยก็ว่าได้เนาะ เพราะว่าหนูแกชบี้ของแคทนั้นกินหญ้ากินผลไม้นะคะ ก็จะได้ในส่วนของไนโตรเจน และก็วิตามินที่ได้จากผักและผลไม้นั่นเองจ้ะ ทีนี้แคทก็ต้องหาผ้าไวนิลนะคะ เป็นป้ายไวนิลมาคุมป้องกันความชุ่มชื้นไม่ให้ระเหยออกจากกองปุ๋ยหมักของแคทนะคะ ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะวิธีการหมักกองปุ๋ยหมักพืชสดอีกหนึ่งรูปแบบที่แคทนำมาฝากทุกคนในวันนี้เนาะเป็นวิธีการหมักง่ายๆนะคะ ซึ่งแคทหมักใช้เป็นประจำนะจ๊ะปุ๋ยกองนี้นะคะก็จะให้ธาตุไนโตรเจน ให้วิตามินให้เกลือแร่นะคะ เนื่องจากน้องหนูแกสบี้ของแคทก็กินพืชผักผลไม้นะคะ เป็นอาหาร แล้วแคทก็มากองสุมรวมกันอยู่ในคอกนี้ เมื่อมันเยอะได้พอประมาณแล้วแคทก็ใช้ดินกลบอีกทีนึงลดลาตามด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นการเร่งการย่อยอินทรีย์วัตถุที่แคทหมักกองสุมรวมกันไว้นะจ๊ะเพียงเท่านี้แคทก็จะมีปุ๋ยดีๆไว้ใช้งานในโอกาสต่อไปเราต้องหมักทิ้งไว้อย่างน้อยหนึ่งเดือนนะคะยิ่งเรามีตัวจุลินทรีย์มาช่วยย่อยได้เยอะเท่าไหร่เขาก็จะยิ่งย่อยได้ไวเราก็จะสามารถนำเขาไปใช้งานได้เร็วขึ้นนะจ๊ะดังนั้นถ้าใครมีจุลินทรีย์นะคะไม่ว่าจะชนิดใดก็ตามจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะจุลินทรีย์จาวปลวกจุลินทรีย์น้ำหมักปลานะคะหรือจะจุลินทรีย์หน่อกล้วยอะไรก็ตามสมัยนี้นะคะเราสามารถหาซื้อจุลินทรีย์ได้ง่ายๆแล้วนะคะแม้แต่ตัวแคทเองก็ต้องแบ่งขายให้กับ เอฟ ซี ที่สนใจสั่งซื้อไปนะคะเพราะว่าแคททำสูตรที่ค่อนข้างหลากหลายสารอาหารก็เราเลือกใช้ตามสูตรที่เราให้อาหารเข้าไปได้เลยถ้าแคทอยากได้สารอาหารประเภทใดแคทก็จะหมักรวมลงไปเลยดังนั้นวันนี้แคทจึงใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรไข่ปลาทะเลนะคะเขาก็จะให้กรดอะมิโนที่แตกต่างจากไข่แดงที่เป็นไข่ไก่นะคะก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้ถ้าใครมีสูตรที่ค่อนข้างหลากหลายก็ลองปรับใช้ดูนะจ๊ะค่ะสำหรับวันนี้ก็นำวิธีการหมักปุ๋ยง่ายๆมาฝากเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านที่ชอบทดลองทำปุ๋ยหมักไว้ใช้เองภายในครัวเรือนนะคะถ้าใครชอบถูกใจได้รับประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับแคทด้วยนะจ๊ะถ้าใครไม่อยากพลาดชมคลิปดีๆของแคทก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกลิ้งๆไว้นะคะมันจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่แคทอัปโหลดคลิปใหม่ๆเลยจ้ะเวลานี้ก็ขอตัวไปเล่นกับน้องแมวก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้ะบ๊ายบายค่ะ
คาปู คาปูทำอะไร อืม คาปูทำอะไร อุ้ย ตัวไหนร้องโวยวายอยู่ตรงนั้น เตเตะ อุ้ยเข้าห้องกันหมดเลย